โอ้ตัวนี้ก็ยังไม่มีอาวุธเงาเนี่ยยาตัวนี้ก็ยังไม่มีอาวุธเงาดูตา คนนี้ก็ยังไม่มีอาวุธเงาดูตาหลวงไข่โอ้ มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับหลวงไข่แมววันนี้ตามหัวข้อเลยหลวงไข่จะพาทุกท่านมาดูวิธีร้อยบอสว่าการร้อยบอสให้มันนับจำนวนครั้งที่ถูกต้องมันต้องทำยังไงตอนนี้เสียใจเลยนี่หลวงไข่มองไปทางไหนก็มีแต่คนมีอาวุธเงาเต็มไปหมดนั้นอันนี้ก็อาวุธเงา อันนี้ก็อาวุธเงา อันนี้ก็อาวุธเงาอ๋อไม่ใช่สเก็ตบอร์ดนะตอนนี้หลวงไข่ย้ายมาอยู่กิวไว้ก้อนหินแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนี่มันได้พาหลวงไข่ไปลง เค ยู วาย อะไรนั่นด้วย เค วี เอ็ม ไม่ใช่ เค ยู วาย พอเราเข้าไปในกิวแล้วเราก็เขินนะแต่ละคนนั้น มีอาวุธเงากันเป้แล้วมีก็มีกรอบแชทอะไรเต็มกันไปหมดหลวงไก่ก็เลยจัดไปนิดหน่อยคือในการที่เราจะทำอาวุธเงาเนี่ยก็มี quest ที่ค่อนข้างจะหนักใจสำหรับสายที่มันชอบโซโล่เดียวเหมือนหลวงไข่อย่างนี้อย่างเช่นฆ่าบอส เอ็ม วี พี ฆ่าบอสมินิอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็กลัวเลยหลวงไข่ลงไปแปดทีเก้าทีแล้วนี่ไม่อยากจะโม้หลวงไข่ลงวันเดียวจริงๆถ้าคุณติด speed เนี่ยคุณสามารถลงทีเดียวครบได้เลยสิบห้าครั้งต่อวันเพราะอะไรเพราะว่ามันคนละอันกับการนับตรงนี้การนับตรงนี้มันต่างกันนะผู้ชมนี่รางวัลเข้าร่วมนี่มันจะได้วันละสามครั้งใช่ไหมมินิสามครั้ง เอ็ม วี พี สามครั้งอันนี้คือมันจำกัดใช่ไหมพอครบสามครั้งแล้วก็ตามต่อไม่ได้แล้วแต่อาวุธเงานี่มันไม่เหมือนกันหรอกเราจะลงยันวางเลยก็ได้วันเดียวก็ครบแล้วไม่ต้องแคบทำแค่ให้รู้หลักการเหมือนที่หลวงไก่กำลังจะบอกอยู่นี่การลง เอ็ม วี พี นั้นเราไม่ต้องไปเป็นตี้ก็ได้ใช้วิธีการตุ๋ยเอาหลวงไข่นั้นถนัดที่สุดเลยเราเรื่องตุ๋ยนั้น อะไรมาชวนเข้าปาร์ตี้เห็นใส่ชุดรอหน่อยไม่ได้ใส่ชุดข้าราชการ ดูดีมีระดับเลยนี่พอใส่ชุดนี้ขึ้นมาหลวงไข่นี่ไปลงมาเยอะหมดแล้วทั้งแบบว่าลงไปแล้วตายอยู่ตรงนั้นลงไปแล้วตายกลับบ้านกลับไปตีต่อไม่ทันหรือไม่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นยันลูกบวชเลยก็เคยในการที่เราจะได้รับรางวัลเข้าร่วม เอ็ม วี พี หรือมินิเราต้องไปตีบอสโดยที่เราห้ามตายตอนที่บอสมันตายแล้วก็ให้อยู่ใน map เดียวกันด้วยให้อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเพราะถ้าเราตายปุ๊บมัน เราจะไม่โดนนับจำนวนครั้งเท่าที่หลวงไข่ลองมานะส่วนถ้าเราตายแล้วเรากดเกิดไปที่บ้านมันก็ไม่นับให้เราเหมือนกันถ้าเรากลับมาไม่ทันนั่นเพราะมันเดินไกลเข้าใจไหมอีกอันหนึ่ง นะฮะก็คือในอาวุธเงา อันนี้นี่เงื่อนไขมันจะง่ายกว่ามากเลย แค่คุณไปจะขิดแล้วคุณจะตายชีเบงตึงตึงจะกลับบ้านไปเล่นปกเด้งไปเล่นอะไรก็เล่นไปตา มันก็นับให้คุณแล้ว คืออันนี้ง่ายมาก ไม่ต้องไปกลัว คุณแค่ไปจิ้มมอน แล้วมอนตัวนั้นตายขึ้นมานี่ ไม่ว่าใครคนไหนจะฆ่าแล้วคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ มันนับให้คุณแมทเข้าใจไหมนี่คือข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอาวุธเงาไม่ต้องมีปาร์ตี้แต่ถ้าคุณจะลงเป็น เอ็ม วี พี เอาจำนวนเข้าร่วมอย่างนี้ คุณต้องไม่ตาย ถ้ามีตี้มันก็ดี พีชจะได้ชุบขึ้นมาเวลาคุณเสียหลักนั้นจะดุดขาตัวเองล้มอะไรแบบนี้ แต่หลวงไข่ก็มีทริคอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า คราวนี้เวลาจะไปตีบอสกับมินี่นี่ให้ดู ไอ้พวกค่อนข้างข้างนานนี้ก็คือตายไปแล้ว กำลังจะ refresh นี่ก็คือมันกำลังจะเกิดใหม่ ก็คือมันตายไปนานแล้วแล้วมันจะเกิดมาให้เราตบใหม่ เรียกว่าหน้าถีบยอดหน้าเลยแหละ จังหวะที่กำลังจะ refresh นี่เข้าใจไหมมีคำอะไรอีกใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วนี่คือแม่งมันไม่ใกล้รอเป็นชั่วโมงมันก็ยังไม่เกิดหลวงไก่เคยไปรอแล้วหลวงไก่โมโหเลยอุตส่าห์ยอมอดข้าวอดน้ำมันหลอกเรา เพราะฉะนั้นให้เราหาตัวที่กำลังจะ refresh แสดงว่ามันใกล้เกิดแล้วอ่ะคราวนี้เรามาดูที่เกิด Underwater Cave Channel หนึ่งต้องไป Channel หนึ่งเท่านั้นนะกด minimap ขึ้นมากดไปที่ World Map กดแสดงถ้ำอ่ามันจะมี Underwater Cave ตรงนี้อ่าถ้าเป็นถ้ำเรา warp ลงได้นะแล้วก็ถ้าเป็นแผนที่เมืองใหญ่ก็ warp ลงได้เหมือนกันโดยที่เรากดตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลวงไข่ warp ไปเลยฟวบเดี๋ยวไม่ทันบอสเกิดไม่ใช่อะไรหลวงไข่จะไปโชว์ให้ดูอ่าจำนวนครั้งตีบอสนะฮะของอาวุธเงาหลวงไข่ก็อยู่ที่แปดนะเดี๋ยวถ้าลงไปรอบนี้ดูนะว่ามันขึ้นเก้าไหมให้ย้ายไปที่ Channel หนึ่งคุณจะสังเกตได้ว่า Channel มันค่อนข้างจะแน่นเลยนี่แสดงว่ามาถูกทางแล้ว เราก็มีลุ้นดาบแรกใช่ไหมถ้าเรายืนตำแหน่งดีแล้วก็ ถ้าเรา last shot ได้ก็มีลุ้นรางวัลเข้าไปอีกส่วนไอ้ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ถ้ามาคนเดียวมันค่อนข้างจะยากหน่อยรางวัล rare นี่ damage ต้องเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นปาร์ตี้ถ้าเราไปคนเดียวมันนับเราเป็นตี้หนึ่งนะแล้วก็ติด top สิบห้าด้วยนะมันจึงจะได้รางวัล rare หลวงไข่เคยได้มาแล้วเพราะ damage หลวงไข่อันแรงมากไม่อยากจะโม้นี่หลวงไข่ก็เล่าให้ฟังก่อนนะบางคนก็คือ warp ไม่เป็นเหมือนหลวงไข่อันโง่อยู่ตั้งนานไม่รู้ว่า warp ลงบน map ได้นี่ตอนนี้ต้องทำได้แล้วถ้าไม่ทำมันมันตกยุคแล้วมันไม่ in trend นี่เห็นไหมนี่ก็อาวุธเงามีแต่อาวุธเงาทั้งเพอันนี้ก็อาวุธเงาเงาอะไรวะสีน้ำเงินแปลกๆจะได้แสดงความขิงที่แท้จริงของเราบ้างเราเก็บพลังเอาไว้เราไม่อยากให้ใครเห็นอันนี้ก็อาวุธเงานี่อาวุธเงากันเพแล้ว โอ้ยเอ็ม โอ พี กดจุดเกิดตรงนี้เลยเดี๋ยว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 คราเก้นโอ้โหดาบแรกหรือเปล่าหลวงไข่ถอยก่อนตาเดี๋ยวอีตายมัน <laughs> ได้ดาบแรกแล้ววิ่งหนีอ่าชิบหายแล้วคือแบบนี้มันจะนับให้เรานะแต่ว่าถ้าเราอยากได้จำนวนครั้งการเข้าร่วมมันเราต้องรีบไปให้ทันอ่ะไปคราวนี้วับไม่ได้แล้วต้องไปก่อนที่มันจะตายนี่นี่ก็ตายมาเหมือนกันนี่พอตายปุ๊บก็นี่ขับรถไปไม่แล้วทำไมขับเร็วแบบนั้นตำรวจที่จับเอามันพอมาถึงมันจะเด้งเป็น channel อื่นเราต้องรีบย้ายเป็น channel หนึ่งเอาเอาเอาเกิดกลางดงบอสเลยถอยก่อนตายอีตายแล้วมันมันโหดตัวนี้อุ้ยอุ้ยกาตุกกาตุกจังเนี่ย เราไม่ต้องหวัง damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรนะเราเอาชีวิตรอดก่อนอ่ะแล้วเราก็มายืนห่างๆเรามั่นใจแล้วว่าเราได้เพชรอาวุธเงาแน่นอนแปดตัวเดี๋ยวมันจะเป็นเก้าคอยดูนะมันจะตายแล้วเดี๋ยวเราไปเอาดาบสุดท้ายกันเดินเข้าไปเลยอาจารย์ไปตายอุ้ยอุ้ยลบลบตา เอ็ม วี พี งานวิชาการอะไรไอ้ยาลังกะโอ้โห ดาบแรกคือหลวงไข่แมวโอ้โห สุดยอดเลยโอ้โหท่านผู้ชม ดีใจน้ำตาไหลเลยเกิดมาไม่เคย พอพอหลวงไข่แกล้งดีใจไปอย่างนั้นแหละจริงๆอันหลวงไข่อันได้ประจำแล้วมาดูอันดับ damage แต่หลวงไข่ขนาดมาคนเดียวชื่ออยู่ไหนวะปาร์ตี้ของออกยาแนวโอ้ไม่ใช่หลวงไข่แมวนี่นะเป็นไงหลวงไข่แมว ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำ damage เลยอ่ะแต่ว่าเราได้ดาบแรกนะท่านผู้ชมนี่คือเทคนิควิธีการตุ๋ยอันล้ำเลิศของหลวงไข่เข้าใจไหมคือถ้าเราไม่ตายแล้วเราอยู่ลักษณะเนี้ยมันจะนับจำนวนตีบอสให้เราแต่คืนนี้หลวงไข่คือตีไปครบแล้วไงมันก็เลยเหลือศูนย์ครั้งมันไม่นับต่อให้เราแล้วอันนี้มาสมมุติได้ดูกันถ้าจะเอาตรงนี้ห้ามตายนะฮะส่วนถ้าเราจะเอาอาวุธเงาตายได้ไม่เป็นไรวาร์ปกลับบ้านก็ไม่เป็นไรนะเห็นไหมจากแปดขึ้นมาเป็นเก้าครั้งแล้วแล้วนี่หลวงไข่สามารถลงได้เรื่อยๆยันหว่างเลยนี้จนครบสิบห้าตัวทั้ง เอ็ม วี พี ทั้งมินิคืนนี้เลยก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงมาเอาเอาทำอาวุธเงานี้อย่าไปกลัวเข้าใจไหมเท่าที่อธิบายไปนี่คิดว่าน่าจะพอเข้าใจกันแล้วว่าจำนวนครั้งในการนับรายวันสามครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการนับอาวุธเงาเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าท่านถูกใจคลิปของหลวงไข่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับหลวงไข่กันนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับท่านผู้ชม